สาเหตุที่ว่าหนึ่งเราต้องมีการที่จะทำไมเราต้องย้ายเข้ามาเราต้องหนีดิ้นรน เพื่อเอาชีวิตให้รอด เพราะว่าในประเทศพม่านั้นมันเป็นประเทศที่เราอยู่มันเป็นในป่าเขาและทีนี้ทหารพม่าหรือว่าชนกลุ่มน้อยต่างๆ หลายด้านเข้ามาแล้วก็ทำให้พ่อแม่เดือดร้อนมีข้าวกินก็ ไม่พอเรามี สัตว์เลี้ยงก็ต้องแบ่งให้ กลุ่มทหารกลุ่มอะไรที่ต่างๆมาอ้างสิทธิ์ว่ามีสิทธิ์ที่จะปกครองมีสิทธิ์ที่จะยึด ให้เราต้องส่งเสบียงอาหาร
ค่อนข้างที่ ยากจนนะครับยากจนแล้วก็บางครอบครัวก็ เข้ามาที่นี่แล้วก็เราอพยพหนีสงครามอะไรต่างๆมาปุ๊บนี่มัน อาหารการกินอะไรต่างๆก็ไม่มีนะฮะ
ย้อนกลับไปเกือบ 30 ปีที่แล้ว ชาวดาระอั้งได้หนีภัยสงครามจากการสู้รบของชนกลุ่มน้อยจากประเทศพม่ามาพักพิงที่แนวตะเข็บชายแดนไทย ในครั้งนั้นชีวิตของผู้ลี้ภัยต่างต้องอยู่อย่างลำบากยากแค้น จนกระทั่งพวกเขาได้ยินข่าวว่าพระเจ้าแผ่นดินไทยจะเสด็จมาที่ดอยอ่างขาง นายนาโมหมั่นเฮิงจึงตัดสินใจนำชาวดาระอั้งเข้าเฝ้าในหลวงเพื่อขอพึ่งพระบรมโพธิสมภาร และพระองค์ทรงมีพระเมตตาให้พวกเขาตั้งบ้านเรือนอยู่ที่หมู่บ้านนอแลแห่งนี้
หลังจากที่ในหลวงได้เสด็จมาที่อ่างขางก็มาให้ ปลูกพืชผักทางการเกษตรพวกไม้ผลอะไรต่างๆนะครับพวกผลไม้เมืองหนาวก็ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านดีขึ้นมานะครับหลังตั้งแต่นั้นจนถึงปัจจุบันนะครับพ่อเคยสอนว่าการที่เรามาอาศัยอยู่ในพื้นแผ่นดินในแผ่นดินหนึ่งเนี่ยเราจะต้องมี ความจงรักภักดีนะครับเราต้องมีความกตัญญู ให้กับแผ่นดินนั้นเรามาอาศัยอยู่พื้นแผ่นดินไทยเนี่ยเราต้องมีความจงรักภักดีต่อในหลวงท่านในเมื่อท่านให้โอกาสให้กับ ชนเผ่านี้เราก็ต้อง มีจิตสำนึกที่เราจะต้องตอบแทน บุญคุณในหลวงท่านนะครับ
พี่บอกว่าจำไว้ ตอนนี้ที่เราได้มาอยู่เนี่ยก็เพราะในหลวง ท่านให้เราอยู่นะ ว่า สิ่งที่ สำคัญที่สุดคือ เราอย่าทำให้ท่านเสียใจเราต้องทำให้เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์
นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2527 ที่ชาวดาระอั้งบ้านนอแลได้เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารของพระเจ้าแผ่นดินไทย พวกเขาได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่มีทั้งที่อยู่อาศัยและอาชีพทำกิน ด้วยความซาบซึ้งในพระเมตตาและพระมหากรุณาธิคุณ กระท่อมหลังเล็กๆของชาวดาระอั้งแทบทุกหลังคาเรือนจะมีรูปของพ่อหลวงและแม่หลวงไว้กราบไว้บูชาเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ ในวันนี้ชาวดาระอั้งที่พลัดบ้านพลัดเมืองมาได้พากันเรียกขานแผ่นดินไทยว่าแผ่นดินพ่อ พวกเขาได้ถ่ายทอดจิตสำนึกรักและกตัญญูต่อพ่อหลวงที่ได้ให้ชีวิตใหม่แก่พวกเขาไปสู่ลูกหลาน พวกเราชาวไทยที่อยู่ใต้พระบรมโพธิสมภารของในหลวงมายาวนานกว่า 60 ปี ได้เคยบอกเล่าให้ลูกหลานของเราได้ตระหนักรู้ถึงพระเมตตาและพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงที่มีต่อปวงชนชาวไทยบ้างหรือไม่
บ้านเมืองไหนที่มีพระมหากษัตริย์บ้านเมืองนั้นจะเป็นหมู่บ้านที่ร่มเย็นเป็นสุขนะครับก็อยากจะให้ท่านอยู่กับประชาชนนานๆนะครับตราบนานเท่านานนะครับ
ขอให้พ่อหลวงมีกำลังมีพละที่แข็งแรงอยู่สม่ำเสมอ
ท่านเมตตาเราเราก็ควรที่จะทำดีและตอบแทนท่านด้วยการเป็นเด็กดีของสังคมค่ะ
เอวังเหตุโนสัพพะเอทเมเอเชตังปะเตตุอาคังสัพพะเม วัสมิงสันตุสัพเพปุรันตุสังฆมาจัตตุมณิโจราสะอระหันตามกะพละนิจังนิปนัง ปรมังสุขัง